คุณเคยนอนไป แปดถึงเก้า ชั่วโมงแล้วยังรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนไหมครับ ตื่นมาก็ยังเหนื่อย งัวเงีย ไม่สดใส วันนี้เราจะมาไขความจริงเกี่ยวกับการนอนว่าทำไมบางทีนอนเยอะก็ยังเหนื่อยอยู่ดี ไปดูกันเลยครับ เรามักจะคิดว่ายิ่งนอนเยอะยิ่งดี แต่จริงๆ แล้วคุณภาพการนอนสำคัญกว่าปริมาณมากครับ ถ้าการนอนของคุณมีคุณภาพ ร่างกายก็ฟื้นตัวได้เต็มที่ทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น มีหลายสาเหตุที่ทำให้คุณนอนเยอะแต่ยังเหนื่อย หนึ่ง. วงจรการนอนไม่สมบูรณ์ คุณอาจจะตื่นมาในช่วงที่ร่างกายยังอยู่ในหลับลึก ทำให้รู้สึกงัวเงียหนักกว่าเดิม สอง. ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ การกรนเสียงดังและหยุดหายใจเป็นพักๆ ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน และรบกวนการนอนหลับ สาม. แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การใช้มือถือหรือแท็บเล็ตก่อนนอนจะไปยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับ สี่. ความเครียดและความวิตกกังวลทำให้สมองทำงานหนักแม้ตอนนอน ส่งผลให้หลับไม่สนิท ห้า. การดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีน แม้จะช่วยให้หลับง่ายขึ้นในช่วงแรก แต่จะรบกวนวงจรการนอนหลับในครึ่งหลังของคืน หก. สภาพแวดล้อมในการนอน ห้องที่เสียงดัง แสงเข้า หรืออุณหภูมิไม่เหมาะสม ก็ทำให้การนอนไม่มีคุณภาพ เพื่อให้การนอนมีคุณภาพลองปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ เข้านอนตื่นนอนเวลาเดิม แม้แต่วันหยุดก็ควรทำ สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ห้องมืด เงียบ อุณหภูมิพอเหมาะ หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้า งดใช้มือถือหรือจอคอม อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน ผ่อนคลายก่อนนอน อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสมาธิ ปรึกษาแพทย์หากสงสัยว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ จำไว้นะครับว่า นอนน้อยก็น็อก นอนเยอะถ้าไร้คุณภาพก็ยังเหนื่อย การนอนหลับที่มีคุณภาพคือพื้นฐานของสุขภาพที่ดีครับ คุณเคยเจอปัญหานอนเยอะแต่ยังเหนื่อยไหมครับ หรือมีเคล็ดลับการนอนดีๆอะไร คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเคล็ดลับสุขภาพดีๆอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า